เรื่องภิกษุสองสหาย พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปรารภภิกษุสองสหายตรัสพระธรรมเทศนาว่าพหุมปิเจสหิตังภาสมาโนเป็นต้น ความพิสดารว่ากุลบุตรสองคนชาวเมืองสาวัตถีเป็นสหายกัน ไปยังวิหารฟังพระธรรมเทศนาของพระศาสดาแล้วละกามทั้งหลายถวายชีวิตในพระศาสนาของพระศาสดา ได้บวชแล้วบวชอยู่ในสำนักของอาจารย์และอุปัชฌาย์ตลอด5 ปี เข้าไปเฝ้าพระศาสดาทูลถามถึงธุระในพระศาสนา ได้ฟังวิปัสสนาธุระและคันธธุระโดยพิสดารแล้ว รูปหนึ่งกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์บวชแล้วเมื่อแก่ไม่สามารถจะบำเพ็ญคันธธุระได้แต่จะบำเพ็ญวิปัสสนาธุระดังนี้แล้ว ทูลให้พระศาสดาตรัสบอกวิปัสสนาจนถึงพระอรหันต์ภาคเพียรอยู่บรรลุพระอรหันต์พร้อมด้วยปฏิสัมภิทา ฝ่ายภิกษุรูปอื่นนอกนี้คิดว่าเราจะบำเพ็ญคันธธุระดังนี้แล้วเรียนพุทธพจน์คือพระไตรปิฎกโดยลำดับ กล่าวธรรมสวดสรพัญญะในสถานที่ที่ตนไปแล้วเที่ยวบอกธรรมแก่ภิกษุ500ได้เป็นอาจารย์ของคณะอาจารย์ใหญ่18คณะ ภิกษุทั้งหลายเรียนพระกรรมฐานในสำนักของพระศาสดาแล้วไปสู่ที่อยู่ของพระเถระนอกนี้ รูปบำเพ็ญวิปัสสนาตั้งอยู่ในโอวาทของท่านบรรลุพระอรหันต์แล้วนมัสการพระเถระเรียนว่า กระผมทั้งหลายใคร่จะเข้าเฝ้าพระศาสดา พระเถระกล่าวว่าไปเถิดผู้มีอายุท่านทั้งหลายจงถวายบังคมพระศาสดานมัสการพระมหาเถระทั้ง80รูป ตามคำของเราจงบอกกับพระเถระผู้สหายของเราด้วยว่าท่านอาจารย์ของกระผมทั้งหลายนั้นนมัสการใต้เท้า แล้วส่งไป ภิกษุเหล่านั้นไปวิหารถวายบังคมพระศาสดานมัสการพระอสีติมหาสาวกแล้วไปสู่สำนักของพระคันธิกะเถระเรียนว่าใต้เท้าครับ ท่านอาจารย์บางพวกของกระผมนมัสการถึงใต้เท้าก็เมื่อพระเถระนอกนี้ถามว่า อาจารย์ของพวกท่านนั่นเป็นใครภิกษุเหล่านั้นเรียนว่าเป็นภิกษุผู้สหายของใต้เท้า เมื่อพระเถระ <coughs> วิปัสสนิกะภิกษุ ส่งข่าวเยี่ยมอย่างนี้เรื่อยๆอยู่ <coughs> ภิกษุนั้น คือพระคันธิกะ <coughs> ทูลเรียนเอา อดทนอยู่ได้สิ้นกาลเล็กน้อย ภายหลังไม่สามารถจะอดทนอยู่ได้ เมื่อพวกอาคันตุกะภิกษุเรียนว่าท่านอาจารย์ของพวกกระผมนมัสการใต้เท้าดังนี้แล้วจึงกล่าวว่า อาจารย์ของพวกท่านนั่นเป็นใคร เมื่อภิกษุทั้งหลายเรียนว่าเป็นภิกษุผู้เป็นสหายของใต้เท้าครับ จึงกล่าวว่าก็อะไรเล่าที่พวกท่านเรียนในสำนักของภิกษุนั้น บรรดานิกายหรือทีฆนิกายเป็นต้น นิกายใดนิกายหนึ่งหรือบรรดาปิฎกสามที่พวกท่านได้เรียนดังนี้ คิดว่าสหายของเราย่อมไม่รู้จักคาถาแม้ประกอบด้วยสองบท ถือบังสกุลเข้าป่าแต่ในคราวบวชแล้วยังได้อันเตวาสิกมากมายหนอ ในการที่เธอมาเราควรถามปัญหาดู ในการต่อมาพระเถระผู้เจริญวิปัสสนานั้นได้มาเฝ้าพระศาสดาเก็บ บาตรและจีวรในสำนักของพระเถระผู้สหาย ไปถวายบังคมพระศาสดาและนมัสการพระอสิติมหาสาวกแล้ว ก็กลับมาที่อยู่ของพระเถระผู้สหาย ลำดับนั้นพระคันธิกะผู้รินนักเรียน ได้ให้ภิกษุทั้งหลายทำวัดแก่ท่านถือเอาอาสนะมีขนาดเท่ากัน นั่งแล้วด้วยตั้งใจว่าจะถามปัญหา ขณะนั้นพระศาสดาทรงทราบว่าคันธิกะภิกษุนี้ พึงเบียดเบียนบุตรของเราผู้มีรูปเห็นปานนี้แล้วเกิดในนรก ด้วยทรงเอ็นดูในเธอทำประหนึ่งเสด็จเที่ยวไปจาริกในวิหาร เสด็จถึงสถานที่เธอทั้งสองนั่งแล้วประทับนั่ง เหนือพุทธอาสน์ที่เธอจัดไว้ที่แท้จริงภิกษุทั้งหลายเมื่อจะนั่งในที่นั้น จัดอาสนะสำหรับพระพุทธเจ้าก่อนแล้วจึงนั่งเพราะเหตุนั้นพระศาสดา จึงประทับนั่งเหนืออาสนะที่พระคันธภิกษุจัดไว้โดยปกตินั่นแล ก็แลครั้นประทับนั่งแล้วจึงตรัสถามปัญหาในปฐมยาม คันธิกะภิกษุครั้นเมื่อเธอทูลตอบไม่ได้จึงตรัสถามปัญหาในรูปสมบัติและอรูปสมบัติทั้ง8ตั้งแต่ทุติยฌานเป็นต้นไปพระคันธิกะเถระ มิอาจทูลตอบได้แม้ข้อเดียวพระวิปัสสนา ธุระนอกนี้ทูลตอบปัญหานั้นได้ทั้งหมด ทีนั้นพระศาสดาตรัสถามปัญหาในโสดาปัตติมรรคกับเธอพระคันธิกะเถระก็ไม่ได้สามารถทูลตอบได้แต่นั้นจึงตรัสถามกับพระขีณาสพเถระ พระเถระก็ทูลตอบได้ พระศาสดาทรงชมเชยว่าดีละดีละแล้วตรัสถามปัญหา แม้ในมรรคที่เหลือทั้งหลายโดยลำดับ พระคันธิกะผู้เป็นนักเรียนก็มิได้อาจทูลตอบปัญหาได้สักข้อ ส่วนพระขีณาสพทูลตอบปัญหาที่ตรัสถามแล้วถามแล้วได้ พระศาสดาได้ประทานสาธุการแก่พระขีณาสพนั้นในฐานะทั้งสี่ เทวดาทั้งหมดตั้งแต่กุมภเทวดา ภุมมเทวดาจนถึงพรหมโลกและนาคครุฑ ได้ฟังสาธุการนั้นแล้วก็ได้ให้สาธุการ พวกอันเตวาสิกและสัทธิวิหาริกของพระคันธิกะผู้เป็นนักเรียนได้สดับสาธุการนั้นแล้ว จึงยกโทษพระศาสดาว่าพระศาสดาทรงทำกรรมนี้อะไร พระองค์ได้ประทานสาธุการแก่พระมหาเถระกะ ผู้ไม่รู้อะไรอะไรในฐานะทั้งสี่ ส่วนท่านอาจารย์ของพวกเราผู้ทรงปริยัติธรรมไว้ทั้งหมดเป็นหัวหน้าภิกษุประมาณ 500 รูป พระองค์มิได้ทรงทำแม้มาตรว่าความสรรเสริญ ลำดับนั้นพระศาสดาตรัสถามภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอกล่าวอะไรกันนี้ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลเนื้อความนั้นแล้วตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย อาจารย์ของพวกเธอเป็นผู้รักษาโคทั้งหลายเพื่อค่าจ้างในศาสนาของเรา ส่วนบุตรของเราเป็นเช่นกับผู้บริโภคปัญจโครสตามชอบใจดังนี้แล้ว ได้ภาษิตคาถาเหล่านี้ว่า หากว่านรชนกล่าวพุทธพจน์อันมีประโยชน์เกื้อกูลแม้มาก แต่เป็นผู้ประมาทแล้วไม่ทำตามพระพุทธพจน์นั้นไซร้ เขาย่อมไม่เป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผล เหมือนคนเลี้ยงโคนับโคทั้งหลายของชนเหล่าอื่น ย่อมเป็นผู้ไม่มีส่วนแห่งปัญจโครสฉะนั้น หากว่านรชนกล่าวพุทธพจน์อันมีประโยชน์เกื้อกูลแม้น้อย แต่เป็นผู้มีปกติประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมไซร้ เขาละราคะโทสะและโมหะแล้ว รู้ชอบมีจิตหลุดพ้นดีแล้ว หมดความยึดถือในโลกนี้หรือในโลกหน้า เขาย่อมเป็นผู้มีส่วนแห่งสามัญญผล ดังนี้ ในเวลาจบพระเทศนา พระศาสดาทรงรวบยอดพระธรรมเทศนาด้วยพระอรหันตผล เหมือนนายช่างถือเอาเรือนยอด ด้วยยอดแก้วฉะนั้นดังนี้แล้ว ในเวลาจบเทศนาคนเป็นอันมาก ได้เป็นอริยบุคคลมีพระโสดาบันเป็นต้น เทศนามีประโยชน์แก่มหาชนดังนี้แล เรื่องภิกษุสองสหายจบ ยมกวรรควรรณาจบ วรรคที่ 1 จบ